สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ยินดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่มินิคอนเสิร์ตนะคะ Part of My World Birthday of Love Concert นะคะโอ้โหชื่อยาวมากเกือบจำไม่ได้นะคะ ก็คอนเสิร์ตนี้นะคะ ก็เป็นมินิคอนเสิร์ตที่แบบว่าจัดขึ้น เพื่อเนื่องในโอกาสวันเกิดหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็โอ้ มีคนมาด้วย <laughs> ดีใจค่ะดีใจมีคนมาค่ะ ก็วันนี้ก็ นั่นแหละค่ะคือเพลงเมื่อกี้ค่ะ ก็คือเพลง Part of Your World ค่ะ คือเพลงนี้หนูกะจะร้องตั้งแต่ตอนที่อยู่ในบ้านแล้วค่ะ ก็คือวีคที่เขาให้เลือกเองใช่ไหมคะ แต่ก็คือจับพลัดจับผลูค่ะ ไปร้อง My Heart Will Go On เสร็จพอเลือก My Heart Will Go On ก็ จะร้องได้ไหมเนี่ย ก็เลยแบบเปลี่ยนดีกว่า เอาเพลงที่ตัวเองไม่เคยร้องดีกว่า นั่นแหละค่ะ ก็เลยสบายดีนะคะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็คือเพลงต่อไปนะคะที่จะร้องเนี่ยก็คือเป็นเพลงที่อยากจะมอบให้ทุกๆคนค่ะ คือเพลงนี้นะคะ ชื่อว่า รักเนี่ยมันไม่ต้องการเวลาค่ะ ก็เหมือน <laughs> ค่ะก็เหมือนพวกเรานะคะ เราเจอกันมาใน AF7 ใช่ไหมคะ ก็มีเวลาแค่ 3 เดือนใช่ไหมคะ แต่ก็ใครจะไปคิดว่า 3 เดือนเนี่ยโอ้โหพวกเราจะผูกพันอะไรกันขนาดนี้นะคะ แบบมาดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ อยากจะร้องเพลงนี้ให้กับทุกๆคนค่ะ รักไม่ต้องการเวลาค่ะ